หมู่บ้านทิพย์มณี อำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ หลังนี้นะคะอยู่ในโครงการของทิพย์มณีอยู่ซอยที่หนึ่งค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่งทับเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เว้นหน้าบ้านค่ะ ถนนกว้าง เงียบสงบ มีความเป็นกันเอง มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะ หมู่บ้านนี้เงียบสงบมาก อ่าเริ่มต้นจากในตัวบ้านก่อนเลย สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน หลังคายกสูงให้นะคะ ปูเมทัลชีตกันความร้อนให้ หลังคายกสูงให้ขนาดพื้นที่หลังนี้ ยี่สิบ ตารางวา สองชั้น สองห้องนอน และ สองห้องน้ำ เว้นด้านข้าง อ่า นี่สามารถจอดรถเล็ก รถใหญ่ รถทรงสูงได้หมดเลยนะ รถแวน รถตู้ รถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆ ก็สามารถจอดในบ้านได้เลยนะ นี่เลย บริเวณหน้าบ้านกว้างมาก จอดรถได้หน้าบ้านจอดรถได้ในบ้านจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ อ่ะไปในตัวบ้านกัน หมู่บ้านทิพย์มณีอยู่ใกล้กับอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ ใครกำลังมองหาบ้านใกล้ตัวเมืองปทุมธานีก็แนะนำมาดูหลังนี้ได้นะ ยี่สิบ ตารางวาไม่ถึง สอง ล้านแค่ล้านกลางๆแค่นั้นเอง นี่เลยตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็ม ด้านบนเราใส่เป็นฝ้าหลุมให้นะคะ ฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ติดไฟ แอล อี ดี ให้ หลังคายกสูงให้ ปูกระเบื้องให้เต็มห้องโถงค่ะ ภายในตัวบ้าน ในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวพื้นที่เยอะมาก ห้องครัวได้พื้นที่กว้างมากพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัว นี่เลยเคาน์เตอร์ครัวทำให้เรียบร้อย ห้องครัวกว้างนะคะ หลังนี้ห้องนอนกว้าง ห้องครัวก็กว้างเช่นกันนะคะ พื้นที่เยอะมาก ยี่สิบ ตารางวา ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ นี่เลยห้องน้ำชั้นหนึ่งปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมชั้นสองกันต่อเลย นี่เลยห้องโถงกว้างมาก อ่า ห้องโถงกว้างมาก นั่นเป็นฝ้าหลุมให้นะ เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ ห้องโถงค่ะ ยี่สิบ ตารางวา สองชั้นนะคะ ทาวน์โฮมสองชั้น สองห้องนอนและสองห้องน้ำฟรีโอนให้ สนใจกำลังมองหาบ้านโซนเมืองปทุมธานี มีหมู่บ้านทิพย์มณีนำเสนอค่ะ หมู่บ้านทิพย์มณี อยู่ใกล้อำเภอเมือง แมคโครโลตัสบิ๊กซีใกล้หมดเลยนะคะ สี่แยกปทุมตรงนี้ได้เลย ห้องน้ำ เออ ห้องนอนห้องแรกนะคะ ห้องนอนกว้างมาก ห้องนี้หันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนกว้างมากนะคะ ห้องนอนใหญ่มากค่ะ ห้องน้ำห้องที่สองค่ะ ด้านบน ห้องน้ำห้องที่สองนี่เลย ห้องน้ำใหญ่ทั้งสองห้องเลยนะ ห้องน้ำได้พื้นที่ใหญ่ทั้งสองห้องเลย ห้องน้ำและห้องนอนห้องแรก หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนห้องแรกนะคะ นี่เลยหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน อ่ะ ถ้าสนใจนะคะ หมู่บ้านทิพย์มณี หมู่บ้านทิพย์มณีหลังนี้ก็สามารถเข้ามาแวะชมแวะดูก่อนได้นะคะ ฟรีโอนให้เหมือนเดิมค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ หมู่บ้านทิพย์มณีอำเภอเมืองปทุมธานี